สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับมาต่อที่เขาเรียกว่าข่าวที่เรียกว่าเป็นข่าวที่สะเทือนใจเนาะ
อ๋อใช่ ๆ ขอปรับอารมณ์นิดหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นที่ทาง
ค่ะ
ต่างประเทศนะครับ ก็คือเรื่องของเหตุไฟป่าที่รัฐฮาวายนะครับ
อืม ค่ะ
ล่าสุดบอกว่าสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นเนี่ยในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษแล้วครับ และยังไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติด้วยนะครับ
อืม
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเร่งค้นหาผู้สูญหายที่ตอนนี้
ค่ะ
เรียกว่าตัวเลขสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย
โอ้โฮ
คนที่ยังติดต่อไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีพบผู้เสียชีวิตแล้วกว่า หนึ่งร้อย รายครับ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากน้องปอเช่ชวัญญาครับ
เชิญค่ะ
You know, I would, again, defer you to the state for what they think the total estimate will be. You have to understand the situation on the ground right now. It, it is extremely hazardous. There are structures that are partially standing that engineers have to clear first to make sure it's safe for the search and rescue teams to go into, make sure it's safe for the dogs to go into.
นางดีแอน คริสเวล ผู้บริหารสำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินกลางของสหรัฐ ร่วมแถลงข่าวในทำเนียบขาวผ่านวิดีโอจากฮาวาย ระบุว่าสำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินกลางจะมุ่งภารกิจไปที่จัดหากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยขั้นวิกฤต เป็นเงินกว่า เจ็ดร้อย ดอลลาร์ สำหรับอาหาร น้ำ เวชภัณฑ์ และความต้องการอื่นๆ พร้อมกล่าวว่าสถานการณ์ในเวลานี้ยังคงวิกฤต
Yeah, no.
ด้านนายจอช กรีน ผู้ว่าการรัฐฮาวาย ซึ่งได้ร่วมลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าวิกฤตไฟป่าที่ทวีความรุนแรงมาต่อเนื่องนี้ ได้เผาทำลายเมืองลาไฮนา ที่เป็นเมืองหนึ่งในเมืองเก่าและเมืองท่าตากอากาศ ในเขตเมาอิของเกาะฮาวายจนพังพินาศ สถิติการพบผู้เสียชีวิตอยู่ที่วันละ สิบถึงยี่สิบ ราย และยังมีผู้สูญหายราว หนึ่งพันสามร้อย คน ทั้งนี้มีการยืนยันผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อย ราย คาริน จีนปีแอร์ โฆษกทำเนียบขาว น้อมรับคำวิจารณ์ แผนการช่วยเหลือที่ยังไม่เพียงพอ และได้ชี้แจงต่อกรณีที่มีการวิจารณ์ประธานาธิบดีโจไบเดนว่าใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่บ้านพักของเขาในรัฐเดลาแวร์ แทนการไปเยือนผู้ประสบภัยว่าไบเดนเองก็มีความกังวลมากต่อเรื่องนี้ และได้ออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว รวมทั้งประสานกับหน่วยท้องถิ่นร่วมด้วย สำหรับแนวทางช่วยเหลือเพิ่มเติมล่าสุด สำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินกลางสหรัฐ จะให้ที่พักพิงชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัย โดยจัดลงทะเบียนผู้พักอาศัยเพื่อจ่ายเงิน เจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อครัวเรือนสำหรับผู้รอดชีวิต และทำงานร่วมกับผู้นำชุมชนเพื่อเข้าถึงผู้อยู่อาศัยทุกคน เหตุไฟป่าในครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยห้า ปี และแม้ว่าสาเหตุจะมาจากอิทธิพลของกระแสลมแรงของเฮอริเคนดอร่า ที่ส่งผลให้ไฟป่าโหมกระหน่ำลุกลามเข้าสู่เมือง แต่ก็ถูกวิจารณ์หนาหูว่าความสูญเสียอาจไม่มากถึงเพียงนี้ หากมีระบบเตือนภัย และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ
ครับ
ส่งใจช่วยนะคะเพราะว่ายังสูญหายอีกพันกว่าท่าน
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วร้อยกว่าท่าน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวจริงๆ
ครับ
แต่ต้องมาดูด้วยนะว่ามีคนไทยได้รับผลกระทบหรือเปล่า
อือฮึ
มีไหมคุณก้อง
ก็คือผมเห็นใน Twitter นะ
อืม
ก็มีโลกโซเชียลมีการบอกว่า
ค่ะ อืม
มีเพื่อนของเพื่อนที่อยู่อยู่ที่นั่นนะครับ
ค่ะ
สามารถออกมาได้แค่ตัวนะฮะ แล้วก็ทรัพย์สินที่สะสมมาทั้งหมดก็คือสูญหายไปกับไฟนะครับแต่ก็ว่ายังดีที่รอดชีวิตได้
อืม โอ้โห ยังวิ่งหนีออกมาได้ทันนะคะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ
ครับ